ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel งงจนวันนี้บัวขาวถึงกับของขึ้นดูเทปการชกกับอี้หลงเมื่อครั้งอดีต ต้องบอกว่าเป็นไฟต์ที่แฟนมวยบ้านเราต้องจดจำกันได้เป็นอย่างดีกับการเจอกันของดำดอทคอมบัวขาวบัญชาเมฆกำปั้นขวัญใจมหาชนชาวไทยกับอี้หลงนักกังฟูเส้าหลินจากจีนที่เจอกันมาแล้ว2 ครั้งผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอย่างไรก็ตามกับเกมการชกในครั้งที่ 2 ที่เจอกันต้องบอกว่าผลการแข่งขันขานสายตาแฟนมวยเป็นอย่างมาก เนื่องจากตลอดการชกบัวขาวเป็นฝ่ายเดินหน้าไล่ถลุงอี้หลงนักกังฟูเส้าหลินจากจีนอย่างหนัก แต่เมื่อครบ 3 ยกก็เป็นฝ่ายแพ้คะแนนอย่างเหลือเชื่อ งานนี้ต้องบอกว่าสร้างความผิดหวังให้กับแฟนๆกำปั้นไม่เพียงแต่ชาวไทยเท่านั้น แต่รวมถึงแฟนๆชาวจีนที่รับไม่ได้กับผลการตัดสินเหมือนกันเช่นเดียวกับทางยอดกำปั้นชาวไทยวัย 40 ปี ที่ก็ยังคงงงกับผลการตัดสินจนทุกวันนี้ โดยในรายการ React หลังไฟของเจ้าตัวที่นำเสนอผ่านทางช่อง YouTube บัวขาวบัญชาเมฆเจ้าตัวได้นั่งชมเทปการชกเมื่อครั้งอดีตที่ผ่านมาแล้วเกือบ 6 ปี ชมเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2559 แต่ก็ยังคงมีคำถามเกิดขึ้นในใจอยู่จนทุกวันนี้ว่าแพ้ได้ยังไง ไม่ได้คิดว่าเราจะแพ้ แต่ก็เผื่อใจไว้วันนั้นมันเป็นอะไรที่แบบเอาอีกปะล่ะ มาเด้อยากให้มีอีกรอบปะ ถ้ามีอีกรอบบอกเลยพูดแล้วหมั่นไส้ สำหรับทั้งคู่เกือบได้รีแมตช์กันหนที่ 3 ในรายการ MS ไฟยกเดียว 9 นาทีเมื่อเดือนตุลาคมปี 2562 แต่สุดท้ายเป็นทางฝั่งนักชกแดนมังกรวัย 35 ปี ที่ออกมาบอกว่ามีอาการบาดเจ็บที่หลัง และอยากเป็นมิตรกับบัวขาวมากกว่าที่จะเป็นศัตรูดังนั้นเลยขอไม่ขึ้นสังเวียนเปิดศึกกับนักชกชาวไทยเป็นครั้งที่ 3 เพื่อมิตรภาพอันดีหลังที่ผ่านมาผลัดกันแพ้ชนะมาคนละครั้ง ก็ขอให้จบเพียงเท่านี้